Dad for Family Channel ขอสนับสนุนทุกๆกิจกรรม เพื่อใช้เวลาว่างอย่างมีค่า กับครอบครัวที่คุณรักของคุณ หลังจากที่เราได้ทำนะฮะซาซิมิปลาโอไปแล้วนะครับ และในวันนี้เรายังมีปลาโอที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ กับเมนูสูตรเด็ดนะครับ แบบบ้านๆทำง่ายๆครับ เหมาะสำหรับทำรับประทานที่บ้านครับ ก็คือเมนู ปลาโอต้มหวานนั่นเองครับ กับวัตถุดิบชั้นดีนะครับ สุดยอดของความอร่อยครับ ไปดูกันเลยนะครับ ปลาโอ นะครับ ตะไคร้ กระเทียม ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับ หอมแดง เกลือปรุงรสนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งเตาแก๊สนะครับให้ น้ำเดือดก่อนนะครับ เราถึงเริ่มปรุงนะฮะ เมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้นะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ลงในหม้อ นะครับ ที่เราต้มน้ำเดือดเอาไว้ครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อปลานะครับ ใส่หอมแดงตามลงไปนะครับ กระเทียม นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เรารอให้น้ำเดือดนะครับ และเคล็ดลับสำคัญสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อทำการดับกลิ่นคาวปลานั่นเองครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่เกลือลงไป นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็ม นำเนื้อปลา นะครับ หัวปลา เนื้อปลาโอที่เราได้ตัด เตรียมเอาไว้นะครับ ใส่ตามลงไปเลยนะครับ ให้ท่วมเนื้อปลานะครับ เพื่อทำการต้ม ใส่ไปให้หมดครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเป็นกระดูกนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมของน้ำซุปด้วยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ต้ม ให้เดือดนะครับ ให้เนื้อปลาสุก ตามด้วยน้ำตาลปี๊บเพื่อให้ได้รสชาติหวาน ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ หลังจากนี้นะครับต้มไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบนะฮะ น้ำคลุกคลิกนะฮะเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับหรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ชอบน้ำเยอะๆก็สามารถ ต้มพอประมาณจนเนื้อปลานะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็รอ นะครับ ให้เนื้อปลาสุกนะครับ ลองชิมไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครยังหวานไม่พอก็ใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มไปได้นะครับหรือว่าใครคิดว่า ยังเค็มไม่พอก็ใส่เกลือเติมเพิ่มลงไป เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ หอมน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำกันง่ายๆนะครับสามารถไปทำทานเองอยู่กับบ้านได้นะครับเพื่อนๆครับ และนี่ก็เป็นเมนูนะครับปลาโอต้มหวานสูตรพื้นบ้านทานอร่อยอร่อยกับข้าวชั้นดีนะครับเมื่อทานกับข้าวร้อนๆอื้อหือ สุดยอดเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับหรือชอบเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์ แนะนำกันมาด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Dad for Family Channel ของพวกเราด้วยนะครับเรายังมีคลิปสนุกๆไว้ให้ได้ดูนะครับหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอขอบคุณครับ